คำถามก็คือ iQOO Neo 9 เนี่ยนะมันไม่เข้าไทยใช่ไหมคะ แล้วถ้าเกิดว่าเราจะอยากซื้อจริงๆเนี่ยมันทำได้ไหม แล้วมันคุ้มค่าซื้อหรือเปล่า ตอนนี้นะบอกเลยว่าคอมเมนต์เนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกนดุจกันเยอะแยะเลยว่านี่คือมือถือหมื่นต้นๆที่คุ้มค่าคุ้มราคาทุกอย่างในเรื่องของกล้องจอภาพ หรือแม้กระทั่งในเรื่องของเกมก็ตามแต่นะแต่นะวันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกกันแบบเต็มๆ iQOO Neo 9 ทุกคนพร้อมกันแล้ว intro มา พูดถึง iQOO นะคะ สิ่งแรกที่เราเนี่ยอยากให้เขาแชร์นวัตกรรมนี้กับโลกเราไปนี้เลยก็คือทำอย่างไรเครื่องของเขาถึงร้อนได้น้อยขนาดนี้ แม้ว่าตัวชิปเซ็ตจะแรงเหลือเกิน จริงๆแล้ว Snap 8 Gen 2 เนี่ยความร้อนแรงเนี่ยก็ไม่ได้น้อยเลยนะรวมถึง Snap 8 Gen 3 เองเนี่ยเราเห็นหลายๆเจ้าไปใช้เนี่ยก็ยังร้อนแรงเช่นกัน แต่ iQOO 12 ก่อนอันนี้เอาอยู่ก็คือไม่ร้อนนะอุ่นๆ มันก็ร้อนนิดนึงอ่ะนิดเดียวนะฮะส่วนตัวนี้เนี่ยต้องใช้คำว่าอุ่นได้เลย คือแบบว่าโอ้โหทำดีมาก แล้วเขาควรจะแชร์ในเรื่องของนวัตกรรมในการติดแผ่นระบายความร้อนนี้ให้กับโลกมนุษย์ใบนี้นะ โดยเฉพาะบางแบรนด์ที่ไม่ใส่มาเนี่ยนะ เวลาใช้ปุ๊บมันจะร้อนมาก ร้อนที่สุดนะคะ ก็จะอาจจะทำให้ประสิทธิภาพของเครื่องเนี่ยลดลงได้อย่างรวดเร็วนั่นเองดังนั้นเรื่องของความร้อนไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะจ๊ะ วันนี้ iQOO Neo 9 นะคะนดุจเนี่ยไปซื้อมาเป็นเครื่องนอกมีข่าวลือข่าวเล่าอ้างในคอมเมนต์ของนดุจเยอะมากๆ ว่าถ้าเกิดว่าคุณซื้อเครื่องนอกแบบนี้ คุณสามารถเข้าศูนย์ไทยได้ด้วย เฮ้ย แต่เขาจะไม่มีอะไรแบตเตอรี่ให้กับเรา เราก็สามารถสั่งซื้อจาก AliExpress แล้วก็ให้ร้านเขาแกะมาเปลี่ยนก็ได้ ถ้าเราไหวเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะต้องบอกเป็นคอมเมนต์ที่ ทั่วทุกที่มาคอมเมนต์บอกนดุจทั้งใน Facebook TikTok YouTube พูดเหมือนกันหมดเลยดังนั้นลองศึกษาดูนะคะว่าเขาสามารถเข้าสู่ไทยได้จริงหรือเปล่า แต่เหมือนจะทำได้จริงๆนะเพราะคอมเมนต์เนี่ยเยอะมากๆ แล้วก็ไม่มีคนมาค้านด้วยนะหมายว่าทุกคนก็เออจริงงั้นก็คือเลิศมาก แล้วราคาหมื่นต้นๆคุณได้อะไร คุณได้ Snapdragon 8 Gen 2 บางคนเทียบกับ 8s Gen 3 เป็นอย่างไร ราคานี้พี่จะเอาอะไรกันอีกนะคะ แต่ว่า 8s Gen 3 เนี่ยจะมีความก้าวหน้าก้าวล้ำในเรื่องของสถาปัตยกรรม CPU มากกว่า อย่างพวก Prime Core ก็กลายเป็น Cortex X4 อะไรเงี้ย ก็หลายๆอย่างก็ Bluetooth เวอร์ชันใหม่อะไรอย่างนี้ แต่ตัวนี้ GPU จะดีกว่า แล้วก็ตัว download speed จะเยอะกว่า ถามว่าต่างกันมากไหม จริงๆเราคิดว่าใช้จริงๆไม่ได้ต่างกันมาก ระดับเนี่ยก็คือยังไว้ลายว่าเป็นระดับเรือธงอยู่ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูว่าพอ Gaming Phone เนี่ยมาทำสวยๆแบบนี้นะคะเป็น lifestyle phone แบบนี้เนี่ยแล้วก็เนี่ยขอบบางๆแบบนี้นะคะจะส่งผลอะไรบ้างกับการใช้งานแล้วก็การเล่นเกม วันนี้เราจะไปเจาะลึกกันแบบเต็มๆ ไปดูกันเลย เย้ เราคงไม่ต้องพูดเยอะแล้วนะเพราะว่าเราดูพรีวิวกันไปแล้วใช่ไหมคะในเรื่องรูปร่างหน้าตาแต่ว่าให้ดูผ่านๆอีกรอบหนึ่งว่าสวยมากๆนะคะคราวนี้เจาะกันเลยแล้วกันเรื่องของเกมกล้องเพราะว่าส่วนใหญ่คนที่ซื้อรุ่นนี้เนี่ยจะเจาะอยู่2อย่างมากนะคะเรื่องเกมอย่างแรกที่ต้องทราบก็คือนะคะในตัวของชิปที่ทุกคนพูดถึงกันก็คือชิป e-sport อย่างตัว vivo Q1 นะคะชิปตัวนี้ทุกคนตึงนี่ vivo Q1 นะคะชิป e-sport ตัวนี้เขาก็ confirm มาแล้วว่ามันจะใช้ได้กับเกมที่เป็นเกมจีนอะเซิร์ฟเวอร์จีนเป็นหลักนะฮะเกมที่เราเล่นในไทยก็อาจจะไม่ได้บางคนอาจจะรู้สึกเสียดายอาจจะรู้สึกเสียดายแต่ว่าไม่เป็นไรนะคะคือไม่ต้องใช้มันเนี่ยก็ลื่นอยู่แล้วอ่ะพูดตรงๆอย่าไปสนใจว่ามันจะเล่นลื่นไหมโอเคเราอาจจะไม่ได้ใช้ทุกอย่างแต่ว่าต้องเข้าใจกันว่าเราไปซื้อเครื่องที่อยู่ในจีนมาดังนั้นมันก็จะเป็นอย่างนี้ดังนั้นเราก็ต้องเข้าใจในจุดนี้สำหรับเราตัวเราเองนะไม่ได้มีปัญหาอะไรเราใช้ได้สบายมากเพราะเกมลื่นมากลง Play Store เล่นโอ้โหน้ำดุดเล่นไม่กี่เกมทุกคนดูเล่นกันจัดหนักมากนะคะสิ่งที่ต้องชื่นชมก่อนเลยก็คือที่เราชอบอย่างแรกนะคือรูปทรงมันดีมากแต่ว่าไอความเป็นแบบขอบจอบางๆเนี่ยมันก็เกิดปัญหาในการเล่นเกมอยู่บ้างเดี๋ยวลองเล่นเนี่ยอันนี้ดูนะ ROV อ่ะเดี๋ยวลองเข้าไปดูทุกคนดูนะ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างอ่ะเดี๋ยวเราจะให้ดูว่ามันเป็นยังไงก็คือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเวลาที่เราเล่นเกมอยู่เนี่ยถ้าสมมติมือเราลั่นโดนของนี้นิดนึงนะฮะ นี่มันจะเขียนว่าปัดอีกครั้งเพื่อตอบกลับซึ่งไอ้ตรงนี้เนี่ยมันก็คือว่าถ้าเราปัด2ครั้งก็คือออกจากเกมถูกไหม แต่จะบอกว่าด้วยความที่ขอบจอเขาเนี่ยมันบางมากๆเนี่ยเวลาที่เราเล่นเนี่ยแล้วมือเราไปโดนอย่างเงี้ยหรือว่าไปลั่นโดนไม่ต้องจริงๆอ่ะเอาจริงๆนะบางทีอ่ะเราไถๆอยู่อย่างเงี้ยปัดๆอย่างเงี้ยก็ขึ้นมาแล้วก็มีนะมันก็จะเล่นๆอยู่แล้วบางทีมันขึ้นมากลางจออย่างเงี้ยกำลังตีอยู่อย่างเงี้ยก็มีผลเหมือนกันว่ามันก็แอบตรงเนี้ยไม่รู้ปิดยังไงทุกคนรู้ไหมปิดยังไง ถ้าเกิดมันน่าจะปิดไม่ได้ป่ะเพราะถ้าปิดแล้วมันอาจต้องปิดใน game mode ตรงนี้ป่ะเนี่ยอย่างตรงเนี้ยนดุจก็ลองหาดูเนี่ย คือมันก็ไม่มีตรงไหนที่รู้สึกว่ามันจะสามารถที่จะปิดตรงนี้ได้นะทุกคนใครที่เล่น ROV ในเนี้ยเราเชื่อว่าน่าจะต้องเจอปัญหาเดียวกันนะคะแต่ถ้าเป็นเกมอื่นๆก็จะไม่ค่อยเจอเพราะว่าเกมอื่นเวลาเราปัดเนี่ยถ้าเราไม่ปัด2ครั้งจริงๆเนี่ย มันก็จะไม่ออกอยู่แล้วแต่อันเนี้ยพอเราปัด1ครั้งปุ๊บจะขึ้นอย่างเงี้ยปัดอีกครั้งเพื่อตอบกลับตรงเนี้ยก็ทำให้รู้สึกว่าที่เราเคยพูดว่า gaming phone มันไม่ควรจะขอบบางมากเพราะงี้แหละเพราะที่มือเรามันไปลั่นโดนนิดนึงได้นะคะส่วนไอ้ตรงโหมดประสิทธิภาพเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปเปิดโหมด monster อะไรเนี่ยก็คือลื่นอยู่แล้วนะคะดังนั้นเราสบายมาก อะไรอะไรล่ะไถอะไรนั่นน่ะไถอะไรของไม่ซื้อเลย แทงทะลุวันนี้ช่วงนี้ buff เว้ยช่วงนี้ meta เว้ยแอะ meta เว้ย เสียบตายไหมเราเนี่ยตายไหมไปเถอะอ่ะโอเคนะทุกคนอันนี้ก็แจ้งให้ทราบเดี๋ยวเราเรื่องนี้เรื่องเป็นเรื่องที่เราอยากจะบอกเฉยๆแต่ว่าเดี๋ยวเราจะพูดถึงเรื่องของเกมให้ทุกคนดูแล้วกันอ่ะเดี๋ยวเรื่องเกมเนี่ยเราคงไม่ได้มานั่งเล่นให้ดูอย่างเดียวเพราะว่าเดี๋ยวมันจะแบบเสียเวลามากเอางี้เรา เปิดให้ดูแล้วเดี๋ยวเราอัดหน้าจอขึ้นดูแล้วกัน การเล่นเกมเนี่ยบอกเลยว่าคุณสามารถปรับสุดได้หมดทุกเกมนะคะนี่เราอัดหน้าจอให้ทุกคนได้ดูเลยนะคะ นิ่งมากๆ แต่ว่ามันจะไม่มีโหมดที่แบบสามารถแสดงพวก real time frame rate ได้นะคะว่าแบบอ๋อมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะ ก็ลื่นไหลหมดนะคะ ก็คือสามารถปรับสุดได้หมดทุกเกมนะคะเต็มที่กับชีวิตคุณไปเลยนะคะอัดหนักอัดแบบเต็มข้อล่อเต็มแข้ง อันนี้ก็สบายๆ แต่ละคนขอเกม Wuthering Waves มาเปิดให้ดูเลยนี่นะคะ Wuthering Waves เนี่ย จริงๆ เกมนี้ยัง optimize มาไม่ดีนะคะ ภาพเนี่ยมันยังไม่คม แต่ว่าเครื่องนี้ก็เล่นได้นะ เอาอยู่ได้แบบสบายๆ เหมือนกันสำหรับเกมแบบ Wuthering Waves นะ มันด้วย Touch Screen เองเนี่ยก็ดีมากๆ เช่นกันนะคะ คือใครที่อยากเล่นเกมแนวนี้เนี่ยเราว่าสนุกดี เป็นแนว Open World คล้ายๆกับ Genshin นี่แหละ แต่ว่าจังหวะต่อสู้เนี่ยมันมาก มันแบบมันต่อเนื่องอ่ะ Genshin มันจะช้านิดนึงแต่นี่มันจะเร็วอ่ะคล้ายๆพวก Tower Fantasy ที่จะสู้เร็วหน่อยนะคะ นี่คือเกมที่บอกเลยว่าหลายๆคนอยากดูใช่ไหมปรับสุดหมดทุกอย่างก็เอาอยู่แน่นอนนะคะ เกมต่อมานะคะเป็น Honkai Star Rail กันบ้างนะคะ เกมนี้เนี่ยเป็นเกมยอดฮิตของ miHoYo นะคะเป็นเกมน้องใหม่ที่มาหลัง Genshin แต่ว่าได้ข่าวว่าทำเงินไปเยอะมากนะเป็นเกม turn based แต่นดุจไม่ค่อยชอบนะเพราะว่านดุจไม่รู้สึกว่าทำไมต้องไม่ให้มันตีเราด้วยแล้วตีมันทีเดียวเลยไม่ได้หรือไงผลัดกันตีเพื่อ แต่ก็โอเคมีความลื่นไหลนะฮะแล้วก็ตัวเครื่องอุณหภูมิต่างๆเนี่ยก็ไม่ร้อนด้วยเดี๋ยวเราใช้เครื่องวัดอุณหภูมิวัดให้ดูแล้วกันว่าตัวความร้อนเนี่ยเราบอกได้เลยว่ามันแล้วแต่สถานที่นะแต่เราเล่นยังไงมันก็ประมาณแบบไม่เกิน40อ่ะมันแบบมันดีมากสำหรับเรานะคือแบบควบคุมความร้อนได้ดีมากและนี่คือสิ่งที่ iQOO ควรจะแนะนำให้ทุกคนได้รู้ว่าแบบ ครับยังไง เกมต่อมาอย่าง Call of Duty Warzone กันบ้าง โอ้โห นี่ก็ยิงกันไส้แตกสาแหลกขาดเหมือนกันนะคะ ก็เป็นเกมที่อย่างที่พูดไปแหละว่า ในเรื่องของ touch ต่างๆ ที่ตอบสนองอย่างรวดเร็วเนี่ย ตัวนี้เนี่ยมันเวลาเราเล่นเกมพวก first person shooting แบบนี้เนี่ย สนุกนะ ลื่นเลยนะฮะลื่นเลยทีเดียวแล้วก็ตอบสนองได้อย่างรวดเร็วทันใจมาก มันมากนะฮะ ก็คือปรับสุดได้หมดเหมือนกัน จริง Call of Duty ไม่ได้กินทรัพยากรมากอยู่แล้ว แต่ว่ามันเน้นว่ามัน smooth อ่ะไม่มีการกึกกึกกักกักกุ๊กแงอะไรบีบตรงบีบแตรที่ทุกคนพูดกันเนี่ยลืมซะไม่มีจริงนะคะ ลื่นไหลมากๆ ต่อมาแล้วกันเราข้าม Genshin นะคะไปที่ Snowbreak กันบ้างนะเกมใหม่ล่าสุดเลย Snowbreak เนี่ยเป็นเกมแนวที่ยิงเหมือนกันเป็น first person แต่ว่าเห็นตัวคนนิดนึงนะฮะแล้วก็ขายความน่ารักของตัวละครที่เป็นอนิเมะด้วย เกมนี้ก็ปรับสุดหมดเหมือนกันนะคะลื่นมากแล้วก็ความร้อนเนี่ยไม่เยอะเท่าไหร่กราฟิกแสดงผลเนี่ยตอนนี้อยู่ที่เกมหลังๆมาเกมอ่ะทำเป็น cross platform เยอะพอมัน cross platform เยอะๆเนี่ยปัญหาก็คือเราเห็นหลายครั้งแล้วว่าเวลา cross platform เยอะๆเนี่ยเขาทำให้เกมมันสุดทางเนี่ยยากอย่าง Genshin เนี่ยภาพมันก็ยังไม่ได้คมกริบเหมือนกับพวกเครื่องคอนโซลด้วยซ้ำนะนั่นดุดเล่น PlayStation 5เนี่ยเหมือนจะคมกว่านะรู้สึกว่าเวลาเล่นบนมือถือเนี่ยภาพยังไม่เป็น native เลยนะภาพยังไม่เป็น native 1080 เลยถ้าหนูจำไม่ผิดนะดังนั้นเวลาที่เราเล่นเกมพวกแนวเนี้ยเราต้องเข้าใจก่อนว่าเวลาทำ cross platform มาเยอะๆเนี่ยนะฮะมันก็จะทำให้เกมเนี่ยมันยากขึ้น Snowbreak เนี่ยไม่รู้มีหรือเปล่า แต่ว่าลื่นไหลดีสนุกมากนะคะ ต่อมาจะไปเกม Solo Leveling กันนะคะ Solo Leveling เนี่ยก็เป็นเกมอีกเกมหนึ่งที่กราฟิกค่อนข้างเยอะแล้วก็อลังการงานสร้างมากนะก็จะเห็นได้ว่ามีความแบบลื่นไหล นะฮะลื่นไหลที่ดีงามดังนั้นใครที่อยากจะเล่นเกมเนี่ยยังไงเราก็เชื่อว่าตัวนี้เนี่ยน่าจะดีที่สุดแล้วราคาด้วยตัวประสิทธิภาพต่างๆในการเล่นเกมเนี่ยนะฮะจะเห็นว่าทำได้ดีมากการ touch screen อะไรต่างๆนี่ต้องบอกว่าสุดยอดมากนะสุดยอดมากจริงๆดีมากจริงๆไม่แปลกใจที่ทุกคนเนี่ยพูดกันหมดเลยว่ามันคุ้มค่ามากเพราะมันคุ้มมากจริงๆถ้าเกิดว่าใครมาจากตรงนี้นะฮะจะเห็นว่าจริงๆแล้ว vivo ที่จีนเขามีอุปกรณ์ต่อพ่วงเลยนะเห็นไหม แป้นควบคุม iQOO แป้นควบคุม vivo นี่มีแบ่งแยกแต่แบรนด์เดียวกันต่างกันยังไงดูทรงแล้วเหมือนจะคนละสี <laughs> อยากได้เหมือนกันนะ159หยวนเท่านั้นเองทุกคนถูกไหมถูกมากโอ้โหเราสวยด้วยดูดิอยากได้ว่ะทำไงดีนะฮะแต่อย่าลืมว่าเครื่องคิดเลขของนี่นะฮะมีอัตราการแลกเปลี่ยนอยู่นี่คือคิดเลขของ iQOO นะเท่ากับกี่บาท สบาย803 บาทนี่เป็นไง อาจจะไม่แม่น 100% แต่ประมาณได้พอเราไปเที่ยวเมืองนอกก็สบายนะคะอ่ะเรื่องของการเล่นเกมเนี่ยก็จะอยู่ประมาณนี้บางคนบอกว่าเสียดายที่มันอาจจะยังทำเป็น144เฟรมไม่ได้หรืออะไรไม่ได้สำหรับเราไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะว่ามันก็โอเคแล้วแค่นี้ก็ลื่นมากแล้วฮะแล้วก็ feel ต่างกันมากนะเวลา touch อะไรเงี้ยคือมันเป็น gaming phone ในรูปร่างของ lifestyle phone ที่เวลาเล่นเกมแล้วแบบเรา touch screen หรืออะไรแบบนี้เนี่ยเรารู้สึกว่ามันลื่นไหลดีมากๆเลยทีเดียวนะฮะโอเคไหมดังนั้นก็ตามนี้เลยนะคะสำหรับเรื่องของการเล่นเกมไปดูกล้องถ่ายภาพสั้นๆค่ะ กล้องถ่ายภาพของตัวนี้จะมีแค่2ตัวเท่านั้นนะคะก็คือเลนส์หลัก50ล้านพิกเซลแล้วก็ ultra wide 8ล้านพิกเซลบางคนบอกว่าพี่เสียดายว่ะแบบข้อเสียเลย ultra wide 8ล้านโอ้โหพี่ได้ขนาดนี้แล้วพี่จะเอาอะไรอีกนะ10,000 กว่าบาทนะพี่จะเอาอะไรอีกคราวนี้ ตัวอย่างภาพถ่ายนี่ถ่ายมาเยอะมากนี่ถ่ายมาประมาณ 700,000 รูปได้ทุกคน
ถ้านับแล้วไม่ถึง
นี่มี236รูป <laughs> ถ่ายน้องซอเปกับนดุจมานะคะก็โอ้โหภาพนี้เยอะมากนะคะบอกเลยว่าทำได้ดีมากคือน้องซอเปสวยสู้นดุจไหมไม่ได้อยู่แล้วเราสวยก็อยู่แล้วนะน้องซอเปก็พักบ้างอะไรเงี้ยคนมันสวยสู้ไม่ได้นะอ่ะไปดูตัวอย่างภาพถ่ายดีกว่าทั้งกล้องหน้ากล้องหลังเลยนะคะเริ่มต้นจากกล้องหลังก่อนนะคะเนื่องจากว่าตัวนี้เนี่ยชูจุดเด่นว่าเป็น IMX 920 นะคะตัวนี้เซ็นเซอร์ขนาด1ต่อ 1.49 นิ้วคือจริงอ่ะเป็นเซ็นเซอร์ที่ดีนะแต่ว่าไม่ได้ใหญ่อะไรมากมายสักเท่าไหร่นะคะดังนั้นภาพที่ได้เนี่ยจะไม่ได้มีมิติหรือว่า dynamic ที่สำหรับเราคือเยอะมากถ่ายสวยไหมเก็บสีสันได้ดีนะคะแต่ไม่ได้สวยอะไรขนาดนั้นในความรู้สึกของเราก็คือมือถือไม่ได้เน้นกล้องอะเนาะพี่จะเอาอะไรกันนักหนานะคะดังนั้นมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะในเรื่องของการถ่ายภาพต่างๆเห็นไหมการถ่ายคอนเสิร์ตอะไรก็ noise ก็จะยังมีอยู่บ้างนะคะนิดๆหน่อยๆแล้วก็การซูมเนี่ยไม่ใช่จุดเด่นของตัวนี้เลยนะคะไปถ่ายคอนเสิร์ตเนี่ยอาจจะผิดพลาดและพลั้งพลาดได้นะคะก็ถ่าย portrait กันบ้างอ่ะถ้า portrait เนี่ยก็คือซอฟต์แวร์ฉลาดอยู่เพราะหลังๆ vivo กับ iQOO เขาก็น่าจะ co กันนะดังนั้นเวลาที่เขาทำพวก portrait เนี่ยจะทำได้ดีมาก อย่างรูปนี้เป็นต้นเนี่ยรูปนี้ดูเหมือนเอ๊ะก็ดูเหมือนถ่ายรูปธรรมดาใช่ไหมแต่จริงๆแล้วถ้าเกิดทุกคนดูการวัดตื้นลึกแบบ depth of field เนี่ยจะเห็นว่าข้างหลังเนี่ยเบลอไป ใช่ไหมคะแต่ข้างหน้าเนี่ยยังปกติอยู่เห็นปะ เนี่ยก็คือการเบลอแบบที่ใช้ depth of field ขึ้นไปแบบนี้ก็คือซอฟต์แวร์ดีแต่ว่าฮาร์ดแวร์มันถูกจำกัดไว้ประมาณนี้ว่าดีได้ระดับเนี้ยประมาณนี้สำหรับเราอะเราว่านะใช้ได้ถ่ายรูปโอเคแต่ว่าไม่ได้เป็นมือถือที่เป็นกล้องที่แบบสวยเวอร์วังอะไรขนาดนั้นนะคะแต่ว่าไม่ได้แย่แน่นอนนะคะกล้องถือว่าอยู่ในคุณภาพที่ดีแต่ไม่ใช่มือถือเน้นกล้องโดยเฉพาะก็แล้วกันโอเคไหมส่วนกล้องหน้านะคะตัวนี้จะได้แค่ Full HD 30 แล้วก็บอกได้เลยว่าไม่ใช่จุดเด่นนะฮะคือสั่นด้วยแล้วก็มาไม่ใช่จุดเด่นอะบอกเลยไม่ใช่นะฮะส่วนตัวกล้องหลังเนี่ยโอเคนะคะถ่ายได้สูงสุดที่ 4K 60 เฟรมอยู่แล้วด้วยประสิทธิภาพของ CPU เนาะแต่ว่าเห็นไหมสีสันแล้วก็อะไรต่างๆเนี่ยก็คือสำหรับเรามันก็ยังไม่ได้แบบมีความแบบคมมากขนาดนั้นนะคะ มันขาดมิติมากกว่าแล้วว่านะเซนเซอร์มันอาจจะเล็กไปหน่อยสำหรับเราอ่ะก็คือพอถ่ายได้นะคะพอถ่ายได้ถ่ายสนุกสนุกได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ใครอยากจะไปเยี่ยมร้านทำผมนดุจนะคะก็มาหานดุจได้นะคะโฆษณาร้านได้ปะได้ดินี่นะคะนี่ลักซาลอนนะอยู่ที่ชาน at the Avenue แจ้งวัฒนะนะคะอยู่ที่ชั้น 2 นั่นเองตัดผมนะจะดัดจะฟอกจะสีจะดัดอะไรได้หมดนะคะปิดผมงอกตัดผมออกแบบโดย hair stylist ต่างๆเนี่ยจัดไปเลยนะที่ลักซาลอนนะคะร้านของนดุจแล้วก็เพื่อนนดุจเองอุดหนุนนดุจได้นะคะที่ลักซาลอนที่ชาน at the Avenue แจ้งวัฒนะชั้น 2 นั่นเองอ่ะเรียบร้อยนะก็เป็นการโฆษณาร้านของผมเรียบร้อยนะฮะก็อย่าลืมไปอุดหนุนนดุจด้วยละกันเพราะว่านะคนเราก็ต้องมีอาชีพนะเพิ่มเติมนะฮะจะได้มีชีวิตที่ดีอ่ะตอบแทนด้วยการตอบว่า DI Info ของเรานะคะเป็น Security Level L1 นั่นเองนะคะดู Netflix ดู YouTube อะไรเนี่ยโอเคมากส่วนตัวลำโพงตัวนี้ รุ่นนี้นะทุกคนลำโพงเนี่ยเป็นลำโพงคู่ที่เสียงดีมากด้วยนะคะคือเสียงดีทั้งตัวด้านล่างด้านบนเลยปกติลำโพงอ่ะเสียงด้านบนมันจะไม่ค่อยดีเนาะอันนี้ด้านล่างด้านบนเนี่ยได้หมดนะฮะแล้วเสียงดีมาก โย่ เสียงดีมากนะคะเปิดนานไม่ได้โดนลิขสิทธิ์ อันนี้ทุกคนเสียงดีมาก คือเสียงเนี่ยแหลมแต่ว่าเป็นแหลมที่มีมิติอยู่เหมือนกันไม่ได้แหลมแบบแหลมไม่เฉยอะ เนี่ย นะฮะเสียงโอเคเสียงดีใช้ได้นะดีใช้ได้ในราคาของเขาแหละคืออย่าไปเทียบกับ iPhone อะไร 2-3 หมื่นนะอันเนี้ยถือว่าดีใช้ได้อยู่แล้วโอเคไหม งั้นเดี๋ยวเราก่อนที่เราจะจากลากันไปนะบอกกันก่อนว่าแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยทนมากนะเล่น ROV เนี่ยหูนานมากอะนานแบบนานจนหัวร้อนอะนั้นดุดไต่จาก Commander 2 ขึ้นไป Conqueror อะแบตยังไม่หมดเลยอะทุกคนอึดมากแล้วแบตนี่ชาร์จเร็วแบบจี๊ดมากแบบโอ้โหคือจะเอาคุ้มไปไหนเอาคุ้มอะทุกคนแต่ว่าจะให้มาดีเลิศที่สุดเนี่ยไปซะทุกอย่างไม่ใช่แต่ถามว่าคุ้มที่สุดในราคาไหม ก็ถูกอีกนะคะแบบแบรนด์อื่นเข้ามานี่คือไส้ไหลเหมือนกันนะแล้วตัวเขาเนี่ยนะเป็น Snap ตัวนี้นะรองรับพวก codec แบบบลูทูธดีๆนะ aptX อะไรก็รองรับนะ aptX Lossless ก็รองรับทั้งหมดคือมันแบบว่าใช้ได้ดีเลยอะเราบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่แบบดีมากนะคะคือคุ้มมากกับการจ่ายหมื่นนิดๆเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าวันแบบ55 66 77อย่างเงี้ยในตามพวกแพลตฟอร์มเนี่ยได้หมื่นต้นๆบางคนได้มา 11,000 มาขิงนะดูด้วยอะไรเงี้ยก็มีเหมือนกันเราบอกได้เลยว่าถ้างบนี้คือเลิศมากนะคะภาพดูสเปคเต็มๆอีกรอบหนึ่งนะคะนี่คือสเปคทั้งหมดของ iQOO Neo 9 ที่นดุจรีวิวไว้ในวันนี้นะคะมีสิ่งหนึ่งอยากเพิ่มเติมนิดนึงก็คือ USB Type C ด้านล่างเป็นเวอร์ชัน2 นะตัวนี้ต่อออกทีวีโดยตรงเนี่ยไม่ได้ไม่เหมือน Gaming Phone ภาพรวมๆนะก็คือมือถือ gaming ที่คุ้มราคาแต่ว่า ดีในเรื่องของการเล่นเกมเป็นหลักนะคะเรื่องจอภาพแล้วก็เรื่องลำโพงเป็นหลักแต่ว่าเรื่องกล้องเรื่องอื่นๆเนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้ดีมากสักเท่าไหร่นะคะโดยรวมๆก็จะอยู่ประมาณนี้ค่ะสำหรับ iQOO Neo 9 ค่ะเดี๋ยวกลับไปเจอในห้องกันต่อเลย ติ้งตองเป็นไงบ้างคะหลังจากที่ดูจบไปแล้วเนี่ยเรียบร้อยนะคะหวังว่าทุกคนจะรู้แล้วว่าประสิทธิภาพของ iQOO Series Neo เนี่ยมันช่างโหดเหลือเกินโดยเฉพาะเรื่องของการควบคุมความร้อนนะจ๊ะที่ทำยังไงเนี่ยเขาก็ไม่ร้อนสักทีแล้วเนี่ยเหลือจะเชื่อจริงๆนะคะแต่ด้วยความที่ราคาเขาไม่ได้เยอะมากก็อย่าไปคาดหวังเยอะบางคนถามเสียดายจังเลยพี่ไม่มีเลนส์ซูมเอาเลนส์ซูมไหมแล้วลดสเปคลงเหลือสัก Snap 7 Snap 6นี่เอาไหมก็ไม่เอาอีกใช่ไหมเอาถ้าพี่อยากได้เต็มที่พี่ก็ซื้อแพงๆสิลูกมันก็จะมีตัวราคาสูงๆที่เขาให้มาครบใช่ไหมแล้วว่าตัวนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ครบไปหมดแต่ก็ดีมากเซนเซอร์ IMX 920 ในการถ่ายภาพก็ทำได้ดีเหมือนกันนะว่าดีสู้กลุ่ม X100 ได้ไหมไม่ได้เลยนะฮะสู้ซีรีส์ V ได้ไหมสำหรับเราเราก็ไม่ได้นะฮะแต่ถามว่าดีไหมดีแต่สู้ไม่ได้นะซีรีส์ V กับซีรีส์ X ถ่ายรูปสวยกว่าแน่นอนนะคะแต่เป็นมือถือเน้นกล้องใช่ไหมแต่เนี้ยคือเน้นสเปคเน้นคุณภาพแล้วก็จัดตัวเป็น gaming phone นะคะเมื่อก่อนเนี่ยคนเนี่ยต่อให้ทำเป็นแบบไลฟ์สไตล์ก็จะพยายามใส่ shoulder trigger แบบนี้มานะฮะแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว เนาะแล้วก็สิ่งที่เราคิดว่าเป็นจุดพิจารณาอย่างหนึ่งก็คือขอบจอที่บาง มันจะลั่นง่ายพอสมควรเลยทีเดียวนะฮะอันนี้ใครตั้งค่าเป็นบอกนดุจหน่อยกันแล้วกันนดุจเล่น ROV นะปัดขึ้นอีกครั้งเพื่อตอบสนองทุกทีประมาณว่าเหมือนมันจะหลุดอะแบบถ้าเราปัด2ครั้งมันจะออกมาหน้า home อะไรเงี้ยก็คือนั่นนี้เราคิดว่าเราก็ไม่ได้ไปโดนขอบอะไรเขาสักเท่าไหร่เนาะคราวนี้อย่างที่บอกเลยว่าเราเคยพูดตอนรีวิว ROG ไปหลายครั้งแล้วว่าถ้าสมมุติว่าคุณอยากจะซื้อ gaming phone ไม่ควรที่จะขอบบางมากๆเพราะมันจะถือแล้วจับเล่นเนี่ยอาจจะลั่นได้ง่ายกว่าอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่จะต้องยอมรับแล้วก็แลกกันไปนะในบางครั้งแต่ถ้าใครตั้งค่าเป็นบอกนดุลหน่อยก็แล้วกันนะคะส่วนเรื่องอื่นๆไม่ต้องพูดถึงนะคะทำได้ดีเยี่ยมนะในเรื่องของความแรงกราฟิกปรับสุดหมดนะเต็มที่เต็มข้อล่อเต็มแข้งแบบนี้เนี่ยก็คือสบายๆนะฮะใครสนใจ iQOO Neo 9 นะฮะดูดีๆจะมีรุ่น Pro ด้วยนะฮะตอนนี้มี Neo 9S ออกมาอีกนะคือ เหมือนจะเปลี่ยน CPU นิดนึงป่ะตัว S จำไม่ได้ละแต่ถ้าเกิดเป็นตัว Pro นะฮะมันจะเป็น MediaTek Dimensity ถ้าเป็นตัว 9 จะเป็น Snapdragon 8 Gen 2น่าดูสั่งซื้อจาก Shopee มาในราคาตัวนี้น่าจะ14,300 เพราะเป็นตัวแรม16 ก็ไปหาซื้อกันได้เลยเต็มที่โอเคไหมดังนั้นใครที่อยากจะได้ iQOO Neo นะคะถ้าเกิดว่าเรื่องราวต่างๆที่ทุกคนบอกเช่นการเข้าสู่ไทยได้เป็นเรื่องที่ทำได้จริงๆหรืออะไรก็ตามแต่คุณว่าน่าสนใจไหม แบตเตอรี่นี่ใครๆก็เปลี่ยนได้ที่รักสั่งมาเลยลูกแต่ว่าถ้า4 ปีข้างหน้าจะหาแบตจากไหนเราก็เปลี่ยนเครื่องง่ายกว่านะเปลี่ยนชั้นมันยากเกินไป เปลี่ยนแฟนใหม่ง่ายกว่าไหมเธออะไร เรียกได้ว่าโปรดิวเซอร์นั่งงงหมดอะไรพูดอะไรกันนะคะอ่ะยังไงก็ตามแต่สำหรับเรานะ เราก็ยังให้เขาเป็นมือถือที่คุ้มค่าที่สุด ความแรงได้กล้องได้จอภาพได้รูปทรงหน้าตาได้สวยงามถือให้ใครดูก็แบบสวยอะเนาะไม่ได้เป็นมือถือแบบ ทั่วๆไปอะไรอย่างเงี้ยเราคิดว่านานๆทีถ้ามีอะไรอย่างเงี้ยออกมาบ่อยๆนะก็จะดีมากส่วนคนที่บอกว่าเทียบกับ Poco ให้หน่อยได้ไหม Poco ตัวใหม่ออกมาแล้วเรียบร้อยเนี่ยต้องบอกกันว่า1เรายังไม่มีเครื่องแล้วเราก็ไม่ได้รับเครื่องรีวิวด้วยดังนั้นเราก็อาจจะต้องรอหน่อยใช้เวลาหน่อยแต่โดยรวมๆนะเราก็ยังชอบ iQOO มากกว่าในความรู้สึกของเรา Origin OS อะไรต่างๆมันดูกลมกล่อมดีเหมือนกันนะใครอยากได้ก็หาซื้อกันดูนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะโอยาสมิค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย